ผมเพิ่งไปซื้อจากบ้านลูกค้ามาเมื่อสักครู่นี้เลยครับ รีบมารีวิวให้ดูก่อนนะครับ คันนี้เป็นเจ้า Accord นะครับไฮบริดนะครับ ปี 16 นะครับ ตัว Minor Change แล้วนะครับ ไฟหน้าใหม่แล้วนะครับ กันชนหน้าใหม่แล้วนะครับ ได้ยางปี 25 ครับ สีขาวนะครับ รถเดิมๆเลยนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำครับ โครงสร้างเดิมทุกจุดครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูรอยเม็ดอาร์คกันก่อนนะครับ นี่ครับ เดิมๆจากบ้านลูกค้ามาเลยครับเบาะนี่ครับ ยังไม่ได้สปาเลยครับ ถือว่าสภาพสวยนะครับ และลูกค้าใส่จอ Android มาด้วยนะครับเบาะหลังเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลย โอ้โห สวยนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมสปาทำความสะอาดให้ครับ รับรองครับ ใหม่กว่านี้เยอะเลยครับ แค่นี้ก็ใหม่แล้วนะครับ ยางปี 25 นะครับ ลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ ด้านท้ายครับนะฮะตัว Minor Change ดูครับ เส้นสายของไฟครับ โอ้โห สวยกว่าเดิมเยอะเลยครับ บอกเลยครับ 479,000 บาท เอาราคานี้ไปเลยครับ ต้อนรับปีใหม่นะครับ เดี๋ยวใช้เวลาสปาไม่เกิน 3 วันครับ ถ้าใจร้อนครับ รีบจองเข้ามาเลยนะครับ เลขไมล์ใช้งานมา 200,000 กิโลนะครับ ประวัติ service นะครับ ศูนย์ Honda ทุกระยะอยู่แล้วครับ เบาะตรงนี้เดี๋ยวสปาออกมาใหม่กริบแน่นอนครับ ไม่ต้องกังวลครับ